ชาวราศีเมษ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก เมษายน ถึง สิบห้า พฤษภาคม ชาวราศีเมษยังคงไฟแรงไม่หยุด สร้างสรรค์งานใหม่ๆ เป็นพวกไฮเปอร์ หรือหาทำอะไรใหม่ๆ โปรเจกต์งานต่างๆผุดขึ้นมาในหัวอย่างไม่หยุดหย่อน มีกิจกรรม โปรเจกต์ที่ต้องทำ ร่วมกับลูกหลานบริวาร มีเกณฑ์ต้องเดินทางไกลหรือไปต่างประเทศ หลังสงกรานต์นี้ ดาวอังคาร ดาวประจำราศีเริ่มเดินเป็นปกติ อะไรๆที่คิดจะทำหรือทำแล้วติดขัด ก็จะเริ่มดีขึ้น ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความสนับสนุน ช่วยเหลือดี ระวังเรื่องคำพูด การแสดงความคิดเห็น อาจก่อให้เกิดความเข้าใจผิดกับคนรอบข้างได้ ช่วงนี้เดินทางบ่อยๆ ก็ต้องระมัดระวัง เรื่องอุบัติเหตุไว้บ้างนะคะ อย่าประมาท ราหูยังโคจรอยู่ในเรือนมรณะ ต้องระมัดระวัง เมาไม่ขับนะคะ การเงิน มีโชคลาภการเงิน เงินสะพัด มีเกณฑ์ได้เงินเป็นกอบเป็นกำ หาเงินได้คล่อง ค้าขายได้กำไรงาม แต่มีเหตุต้องใช้จ่ายเงินเกี่ยวกับลูกหลานบริวาร คู่ครอง และดาวราหูโคจรเล็งดาวการเงิน ชาวราศีเมษมีเกณฑ์ถูกหลอก ถูกโกงได้ ระวังพวกแก๊งต้มตุ๋น หรืออาจมีปัญหากับหุ้นส่วน คู่สัญญาได้ ในข้อนี้ต้องระมัดระวังใช้ความรอบคอบให้มากขึ้นค่ะ การงาน การงานเริ่มขยับเดินหน้า อย่างเป็นรูปธรรม ช่วงนี้ถ้าได้เริ่มทำงานอะไรใหม่ๆ ก็จะเริ่มส่งผลดี มีการลงทุนในธุรกิจใหม่ๆ หรือขยับขยายงานเดิม ถ้าเป็นงานเกี่ยวกับวัสดุก่อสร้าง หรืออสังหาริมทรัพย์ จะได้ผลสำเร็จดีมากค่ะ ความรัก ความรักของชาวราศีเมษช่วงนี้ หอมหวานจนน่าอิจฉา มีคนมาแอบรัก แอบปลื้มอยู่ สำหรับความรักที่เกิดขึ้นในเดือนนี้ ก็จะเริ่มค่อยๆก่อตัวขึ้นมาอย่างมั่นคง แต่อาจต้องห่างๆกันไปบ้างในช่วงนี้ เพราะต้องไปทุ่มเทให้กับงานค่ะ